ไม่ว่าจะเทรดง่ายหรือเทรดยาก คุณสามารถเลือกได้ด้วยมือคุณเองนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าการเทรดเป็นเรื่องยากนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้สู้กับกราฟนะครับ เราสู้กับใจตัวเองนะครับ เราสู้กับการที่จะต้องหักห้ามใจไม่ให้ตัวเอง overtrade หรือเบิ้ลล็อตนะครับ ถ้าเราไม่สามารถสู้กับใจหรือสู้กับสภาวะอารมณ์ อยากเข้าอยากได้ออเดอร์ อยากเทรดตลอดเวลาได้นะครับ ให้ไปปรับลดเลเวลเลตลงนะครับ โดยใช้วิธีการคำนวณเลเวลเลตให้เหมาะสมกับพอร์ตสำหรับมือใหม่หรือสำหรับท่านที่เทรดมานานแล้วนะครับ ยังไม่กำไรยังไม่ได้ถอนนะครับ ให้เริ่มจากการปรับเลเวลเลตลง เพื่อที่เราจะไม่สามารถ overtrade ได้ และถ้ายังไม่ได้ถอนให้เริ่มฝึกถอนนะครับ อย่าเพิ่งคิดจะปั้นพอร์ตนะครับ เพราะว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเราจะคำนวณ lot size จากพอร์ตปัจจุบันของเรานะครับ พอเทรดไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราหลงลืมการคำนวณ lot size อาจจะใช้ล็อตที่เยอะเกินไป หรือน้อยเกินไปก็เป็นได้นะครับ และในส่วนของระบบเทรดนะครับ ก็อยากให้ใช้ระบบที่ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพื่อที่เราจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ในส่วนของการ Money Management ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถทำให้เราหยิบจับและใช้งานได้ง่ายนะครับ ตรวจสอบข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในหน้างานเนี่ยเราควร concentrate กับกราฟ แล้วก็อารมณ์ของตัวเองนะครับ วันนี้ก็มีระบบเทรดง่ายๆใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เราอยู่ในกราฟทองคำ เอ็ม สิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะใช้ Fibo นะครับ หน้าตา Fibo ในการเทรดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับที่เราเคยใช้กันมานะครับ ก็จะมีการตั้ง High และ Low นะครับ แล้วก็มี ที พี หนึ่ง ที พี สอง นะครับ ส่วนเส้นด้านบนบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นโซน retest นะครับ ตรงกรอบเล็กๆนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนไว้ให้กราฟ retest นั่นเองนะครับ เราจะหากรอบที่เป็นกรอบ sideway นะครับ โดยลักษณะต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่แพ้ใน sideway บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น sideway จะเป็นหนึ่งเงื่อนไขในการช่วยเข้าเทรดนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นกรอบ sideway แบบนี้นะครับ เรานำ Fibo ตัวนี้นะครับ มาจับที่ด้านบนของ high นะครับ แล้วดึงลงมาที่ด้านล่างนะครับ อ่ากรอบบริเวณนี้ก็จะมี high กับ low ใช่ไหมครับ เมื่อกราฟเนี่ยเบรกออกไปในทิศทางไหน สมมุติว่าเบรกขึ้นไปที่ high นะครับ กรณีที่มีการกลับลงมา retest ในโซน retest นะครับ แล้วกลับขึ้นไป ตรงนี้เราจะ take action ด้วยการ buy นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับการ sell นะครับ เมื่อหลุดลงมานะครับ แล้วก็กลับมา retest แบบนี้นะครับ เราก็จะ sell ลงไปนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า Fibo นะครับ ตั้งค่าได้ตามนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมองไม่เห็นนะครับ ตัวหนังสือเล็ก ถ้าดูในโทรศัพท์นะครับ ให้เปิดเต็มจอนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยซูมหน้าจอเข้ามานะครับ มันจะสามารถดูได้ การตั้งค่าก็ตามนี้นะครับ นะเมื่อเราตั้งค่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคเข้าไป Fibo ที่ใช้คือ Fibo Retracement นะครับ เราก็จะหากรอบที่เป็นกรอบ sideway โดยการที่เราจะหากรอบ sideway ได้เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เขาอาจจะเกิดเทรนมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการพักตัวนั่นเอง การพักตัวของเขาก็คือกรอบ sideway นะครับ ลักษณะโดยประมาณชุดนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาเป็นเทรนนะครับ เมื่อเราเห็นแท่งแดงและแท่งเขียวแบบนี้นะครับ โซนนี้อาจจะเป็นแนวรับได้นะครับ หลังจากนั้นเขาขึ้นมานะครับทำ high นะครับ บริเวณนี้ก็คือเขียวและแดงนะครับ ตรงจุดนี้ แล้วกราฟก็ร่วงลงมาเลยนะครับ ถ้าเราวาดตามลูกศรเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บขึ้นมาแล้วก็ปึ๊บ เมื่อเกิดแท่งเขียวแล้วดีดกลับไปนะครับ แบบนี้นะครับเราได้กรอบแล้วนะครับ กรอบที่เราต้องการคือบริเวณนี้นะครับ กับบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะตีเป็นกรอบแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ตลาดเนี่ยมักจะเอาเงินคนที่รอไม่ได้ไปให้กับคนที่รอได้เสมอนะครับ หลังจากนั้นเราก็หยิบ Fibo ของเรามานะครับ แล้วก็กางที่บริเวณ high กับบริเวณ low ของจุดนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เราจะรอให้กราฟเนี่ยทะลุออกมานะครับ ถ้าทะลุออกมาปิดแล้ว retest บริเวณโซน retest แล้วนะครับ เด้งต่อเนี่ยเราก็จะสามารถ sell ได้นั่นเองนะครับ หรือจะใช้กรอบ Fibo นี้นะครับ เป็นกรอบแนวรับแนวต้านในการเข้าเทรดก็ได้นะครับ โดยปกติเราจะเข้า buy บริเวณแนวรับก็คือโซนแท่งคู่บริเวณนี้นะครับ ลงมาปุ๊บเปิด buy เลยกราฟทะลุลงมาแหกนะครับ ก็โดน เอส แอล ไป แต่ถ้าเราใช้ Fibo ตัวนี้นะครับ เป็นแนวรับเราจะต้องเข้า buy ที่บริเวณนี้นะครับ หรือให้บริเวณนี้มีการ retest ตรงกรอบเล็กๆนะครับ มีการลงมา retest ด้านล่างแล้วกลับไปปิดเขียวแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ take action ด้วยการ buy ได้เช่นเดียวกัน เรา buy ตรงจุดนี้นะครับ ก็เก็บ ที พี ประมาณ หนึ่ง เท่าได้นะครับ เรา buy แล้วก็ เอส แอล ที่ low ของแท่งแดงนะครับ ที่สำคัญคือต้องรอให้ปิดแท่งเขียวก่อนนะครับ เรา buy ตรงนี้ เอส แอล สี่ร้อย จุด ที พี เราก็ประมาณ สี่ร้อย จุดก็ตรงบริเวณนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ปิดเป็นแท่งคู่ได้อีกนะครับ แดงเขียวแบบนี้เราก็สามารถเข้า sell ได้จุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ เอส แอล ที่ High ของแท่งคู่ก็คือ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ที พี ก็ สามร้อยเก้าสิบ เช่นเดียวกันนะครับ ก็เก็บ ที พี ได้นะครับ ในกรอบ sideway เนี่ยให้เก็บสั้นนะครับ พอหลังจากนั้นเขาหลุดลงมามีปิดแท่งเขียวอีกนะครับ จุดนี้เราเห็นแท่งคู่แล้วนะครับ ที่แนวรับเราก็สามารถใช้ buy ได้เช่นเดียวกัน เอส แอล ที่ สามร้อย ที พี สามร้อย เช่นเดียวกัน ก็ ที พี ไปได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะมาเข้าเงื่อนไขหลักเราเราจะเทรดตามเทรนใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้เราใช้ buy ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่เราก็ มาใช้ low บริเวณนี้นะครับ แทน low บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ การที่เราจับ high นี้กับ low นี้เพื่อหากรอบ sideway นะครับ จังหวะที่เขา sideway เนี่ยเขาจะใช้กรอบด้านล่างและด้านบนเนี่ย สองถึงสาม ครั้งนะครับ เมื่อเขาขยายกรอบเราต้องเลื่อน Fibo เนี่ยมาจับใหม่ก็คือจับจุดนี้นะครับ ทีนี้จุดนี้เป็นแนวรับใหม่นะครับ มีการเด้งลงมานะครับ ปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียวแบบนี้นะครับ เอส แอล ที่ low นี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปได้ สี่ร้อย จุด หลังจากนั้นนะครับ เขาก็มีการหลุด Fibo บริเวณนี้ลงมานะครับ เมื่อหลุดลงมาแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะใช้เข้า sell ได้นั่นเองนะครับ ถ้า sell บริเวณนี้นะครับ จุด sell เราต้องอยู่บริเวณโซน retest นะครับ หลุดลงมานะครับ จะเห็นว่ากราฟบริเวณนี้นะครับ มีการทำหางขึ้นไป retest ตรงจุดนี้นะครับ หลุดลงมาปุ๊บ มีหางขึ้นไปชนตรงนี้เปิด sell ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิด sell นะครับ เราเก็บที่บริเวณ ที พี หนึ่ง นั่นเองนะครับ จุดนี้ก็ ที พี ไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หาอีกนะครับ โซนที่เขาจะมีโอกาส sideway พอลงมาแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ครับมีแดงและเขียวเราก็กางขึ้นไปเขียวและแดงนะจุดนี้เราก็ได้กรอบเล็กๆกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็หลุดลงมาปิดแดงได้นะครับซูมเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมีการขึ้นไปทำหาง retest โซน retest นะครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุด sell ได้นะครับ เมื่อ sell ตรงจุดนี้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ก็เก็บ ที พี ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบใหม่ใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ แดงและเขียวบริเวณนี้ เขียวและแดงบริเวณนี้นะครับ ตรง Fibo เนี่ยไม่ fix นะครับว่าจะจับ low จับ high จับยังไงก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ในกรอบนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาลงมาที่แนวรับจะเห็นว่ามีการกลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ใช้โซน retest นะครับ เราใช้ตรงนี้เป็นจุด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าหรือเก็บ ที พี ที่ต้านด้านบนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เก็บ ที พี แค่ หนึ่ง เท่าก็พอนะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเสร็จปุ๊บกราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับลงมา retest โซนนะครับ เราเข้า buy บริเวณนี้นะครับ เอส แอล เราอยู่ตรง low นี้นะครับ แล้วเขาก็กลับไป ที พี หนึ่ง เท่าได้รอบแรกนะครับ ถ้าเราไม่มี low ที่จะ เอส แอล นะครับ ใช้ เอส แอล ของ low นี้ก็ได้นะครับ เป็นจุด เอส แอล เข้า buy ตรงโซนนี้นะครับ เราหาโซน เอส แอล ไม่ได้ เราวาง เอส แอล ใต้แท่งนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ที พี เราก็เก็บแค่ ที พี หนึ่ง เท่าก็คือบริเวณโซนนี้นะครับ เมื่อขึ้นไปชน ที พี หนึ่ง เท่าเสร็จเขากลับลงมา retest โซนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงจุดนี้ตัวที่จะเป็น confirm ที่จะทำให้เราทำกำไรได้มากขึ้นคือแท่งที่เป็นแท่งคู่นะครับ ถ้ารอได้บริเวณโซนนี้จะแม่นยำมากๆนะครับ เราก็เปิด buy ตรงแท่งคู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ low นะครับของแท่งนี้ก็วิ่งขึ้นไปชน ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่าเราได้กรอบตรงนี้นะครับ มีแท่งคู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็แท่งคู่บริเวณนี้ เราเห็น สอง จุดนี้เราตีไว้ก่อนนะครับ เพื่อคาดการโซนนะครับ เมื่อลงมานะครับ ไม่ทะลุโซน retest ลงมานะครับ ก็ยังไม่ทำอะไร หลังจากนั้นมีการทะลุลงมานะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเรา buy บริเวณนี้นะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านะครับ buy ตรงจุดนี้นะครับ เอ แอล ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนะครับ ตรงจุดนี้ก็วิ่งขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยหกสิบ จุด ก็ ที พี ได้นะครับ หลังจากนั้นลงมาปิดเป็นแดงนะครับ ปิดเป็นเขียวกลับไปนะครับ เข้าเงื่อนไข ตรงจุดนี้ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ เอส แอล ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด เก็บ ที พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ retest retest นะครับ ลงมาแดงแล้วปิดเป็นเขียวนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ใช้เป็น buy ได้เก็บสั้นนะครับ เอส แอล ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ ชนต้านปิดเป็นแดงนะครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุด sell ได้ เอส แอล ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ที พี ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ลงยาวไปเลยนะครับ ก็เห็นว่าเขาหลุดยาวไปเลยนะครับ ตรงจุดนี้ อ่า ทีนี้นะครับ เราได้ high บริเวณนี้กับ low บริเวณนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นแท่งคู่ตรงนี้เราต้องโยกมาเป็นบริเวณนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นแนวรับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ มันก็จะตรงกับบริเวณโซนที่เขากลับมา retest ได้พอดี หลุดลงมานะครับ เราไม่ทำอะไรปล่อยไปก่อนนะครับ เขาเขียวเขียวเขียวขึ้นมา เอาหางขึ้นมา retest นะครับ จุดนี้เราใช้เป็นจุด sell ได้นะครับ ถ้าเรา sell บริเวณนี้นะครับ เอส แอล เราอยู่นี่นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ที พี เราก็ เจ็ดร้อย จุดเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณโซนนี้นะครับ ก็นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพิ่ม อาร์ อาร์ เพิ่ม Win Rate Back Test ให้เยอะๆนะครับ การฝึกซ้อมเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่เราจะชำนาญมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเต็มที่กับการฝึกฝนและการเทรดนะครับ ให้ได้กำไรกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ